บัดนี้วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบแปด ที่ข้าพเจ้านางจุไรรัตน์ วิบูลย์เวช ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นามัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิธรมาโนทานิ ปารมีหิจทิสติ ยาวชีวัง อะหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเวสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคทัง สกเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเนติเปรเทจะคาเมตรุวนาคาเนเคหวตุมหิเขเตภุมาจยันตุเทวาชาราธาราวิสเมยักขคันทัพพนาคาทิทันตสันติเกยังมุนิวาราวาจานังสัทธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสรณคมนาปถะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนาเมรัตนภูตสรีรจิตตังธัมมังนาเมรัตนภูต วิสุทธิสารัง สังฆังนาเมรัตนภูตสุสีรทิฏฐิ เอตังนาเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสัมโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายุตตคุณโยคะวสปะวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตเทวยถาติทันเต เอตะเอกังวินาทิตะเลสมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยาวิสยังอติทุทสัทธังวินยูหิปันทิตชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปรัปพนียังเกสัญจิสุถุวิธิตังคุณกายตายานาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุ ตัมปิสมุปัสสตังอมนุสุทธปัสสาทฐานังปุญญติกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสรณังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูเชชเนยัง นิพพานัสสจิกิริยายุปนิสยัตถังสัมมากิเลสมระโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเรหุปเสวะนียังปาเนหิจาปิสระนังคมณียเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวังขณะเนสุนามัสสมานาปูเชมาจาปิสัสสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสทา รตาจะปุญเยนะตัฏฐสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวินยัมหิปะ มานะภูโตโลกุตตราภิสมัยโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจยายะอายัมปิโหตุวัตุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโรแปดนะมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมะราปกโถสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมัก มารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวารันตังศิรสานามามิโลกัสสนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุสเสสิโลกัสสวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมทรัสสธาริสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวารันตังศิรสานามามิโมหปะ ทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโรกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีรทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตเสวนิเตนิทะนะโมมหาสังฆสสะปิ วิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายรัตถสะรัตนตยัสสะสาธุกังนะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปินะโมกาลปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัฏฐวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชะวา